ก็ได้เมื่อมือที่ข่างไม่ไงไหวเสานี่ อาว่าที่ร้อยตรีหญิง สิรินันท์พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณรุ่งเพชรจำปาแพงสองร้อยบาทคุณอุไรวันบอย อุไรบอยนะครับสองร้อยบาท คุณฉัตรสุดาอินทปัญญาพร้อมครอบครัวสองร้อยบาทนะครับคุณแม่ ศรีอุดคุณ ศรีสุขหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณศรีดา นะครับ พี่น้องศรัทธาสาธุชนคนพุทธบริษัททั้งหลายนะครับคุณน้ำค้างคุณสห คุณชาคุณคุณน้ำค้างพร้อมด้วยคณะนะครับได้ตั้งกองผ้าป่ามาทอดถวายที่วัดเราเป็นจำนวนเงินสี่แสนสาม สี่แสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสี่บาทขอประกาศอนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิให้พ่อคูณหนุนขึ้นให้ร่ำให้รวยทวีคูณสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิมเทิน มุย
เทวีพระธรณี นารีศรีกัลยา พระมารดาพระเกศางาม ยามยงของมนจันทรา งามทรงงามโสภาทรงอาริยาผุดพอง เทวีแม่ธรณี เทวีศรีกัลยา ทรงเมตตา นารางาม ทรงนามพระธรณี ถึงปฐพีพระธรณีคุ้มครอง ส่องสลวยย้วยนาดนั้น คำชูบูชาศาสนาแห่งองค์สัมมากุมารไพโร ธรณี นี้เป็นพยาน ตัสสะเกสีสาโต โสกังปวันตันติแม่ธรณีลูกมีบูชายอกราบวันทา บูชาคุณ องค์เทวีพระธรณียอกราบวันทา บูชาบูชาเทิดคุณ องค์เทวีแม่ธรณีจงเกษมสาร ทรงสรางยิ่งยศยอดคุณบารมีชิดคุณหนุนส่งให้เจริญกราบขอกราบวันทากราบขอกราบบูชากราบขอกราบบูชาทรงวันทาให้เจริญ
อันนี้ยอดยังไม่ยังไม่รวมนะ อันนี้เป็นยอดจากชลบุรี สี่สามสองสองสามสี่ ครับ ยอดจากชลบุรียังไม่รวมพวกนี้ ครับ ว่าอยู่ใส่อุบล ผมอยู่หนองคอนี่ บ่แม่นบ่ทำให้ยอดชุดสี่เด้อ บ้านเนี่ยรวม อันนี้เป็นยอดชลบุรีสี่สามสองสองสามสี่ เนี่ยเนี่ยสี่สามสองสองสามสี่ ครับ เดี๋ยวจะพยายามร่วมให้แป๊บเดียว เฉพาะชลบุรี ยังไม่ใช่ยอดยอดรวมนะ เป็นยอดของชลบุรี โดยรวมเป็นแนวไหน โดยรวมเป็นแนวไหน
ของอาจารย์ดีของผมมันบ่ดี
ดี
ผมผมชอบว่ามันดีพอดี มันชัดมันเร็ว เครื่องเสียงมันก็บ่ดี
โดนโพดบ่
บ่โดนครับ ผมยังว่า
เออโยมันมันสิบ่ทันเวลา ผมสวดนะโมกับผมเห็นเลย นะโมนะจิตวาน่ะ ยังเหลืออีกอยู่แต่ว่าก็ เร่งเวลา
ของของผมมันเห็นพระครูมาตัดให้ผมว่าผมดีใจ
เพราะว่าเบิ่งเวลามันบ่ทัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ท่านที่เคารพครับยอดผ้าป่าจากชลบุรี โดยคุณชาวคุณคุณน้ำค้างพร้อมด้วยคณะนะครับเป็นยอดสี่แสนนะ